ครับสวัสดีท่านผู้ชมนะครับ ก็วันนี้เราอยู่ที่มันออโต้นะครับ แจ้งวัฒนะนะครับ ก็ก่อนที่เราจะส่งมอบ รถให้ลูกค้าเนี่ยนะครับ
Yeah.
เราก็มาเช็คระยะก่อนนะครับ แล้วก็จะมีจุดเล็กๆน้อยๆนะครับ ที่แบบต้องเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยก็คืออย่างมินิเนี่ยก็จะมีแบบพวกขอบยางด้านหลังนะครับ ที่แบบว่ามันแตกเราก็จะเปลี่ยนให้นะครับก็เดี๋ยวรอพี่ช่างนิดนึงนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปดูอีกทีหน้ารถกันว่าต้องทำอะไรตรงไหนบ้างอะไรเงี้ยครับ
นะครับเรารู้สึกว่ายังไม่เนี้ยพอเราก็จะเอามาที่ศูนย์เลยนะครับจะเปลี่ยนเลยนะครับ ลูกค้าที่ซื้อรถกับทางเต็นท์ไปนะครับ ไม่ต้องห่วงเลยนะครับ เพราะว่าเรา service ให้อย่างคันนี้กำลังจะถึงระยะ service พอดีเลย เราก็เลยมา service ก่อนที่จะส่งมอบลูกค้านะครับผมไปแล้วก็มาดูรายละเอียดนิดนึงครับด้านหลังเนี่ยมันเป็นขอบยางครับมินิขอบยางด้านหลังอ่ะมันชอบลุ่ยนะครับ เรารู้สึกว่าเราไม่โอเคนะครับ เราก็เลยจับเปลี่ยนเลย
That I don't know my wrath, my blood boils over like, oh God, here goes. I lost all feeling from my head to my toes. You said some shit that I can't let go, so just stay
เป็นเวลา ช่วงประมาณ 4-5 โมงเย็นนะครับ ก็เรามารับมินิคูเปอร์เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูหน้ารถกันอีกทีว่าดูว่าช่างเปลี่ยนไปแล้วจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปชมกันครับ
นะครับสำหรับ MINI Cooper คันนี้นะ เช็คระยะเรียบร้อยแล้ว 80,000 โลนะครับ เช็คระบบทุกอย่างให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็จะมีแก้ไขในช่วงด้านหลังขอบยางด้านขวากับขอบยางด้านซ้ายนะครับ ก็เปลี่ยนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับไงเดี๋ยววันนี้เอิร์ธขอตัวลาไปก่อนครับ ไปแล้วครับ
Switches how you see things, realize something needs change. 'Cause I know you got me f***ed up, let me show you what's up. 'Cause enough is enough. I'll take a face full of pavement just to make a statement. I know there's no turning back.